สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มเมอร์ SHOP นะครับวันนี้อยู่กับรายการไอดีราคาเท่ากันนะครับของจะแตกต่างกันมากแค่ไหนกันเชียวนะครับมาดูกันเลยครับผมมาดูซิว่า ไอ ดี แรกหรือ ไอ ดี ที่สองจะคุ้มกว่ากันนะครับและงบที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า บูทนะครับสอง ไอ ดี เลยนะผมได้ทำการให้แอดมินเนี่ยไปคัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกของเรานะครับมาเริ่มจากโปรไฟล์กันเลยนะครับผม rank ใหญ่นะครับอยู่ที่โกสองนะครับแล้วก็ rank สี่สี่นะครับ Silver สามนะครับโอ้โหแทบไม่เก็บแต้มเลยนะทุกคนส่วน Prime นะครับอยู่ที่เลเวลหกนะครับเติมไปทั้งหมด แปดหมื่นสองร้อยยี่สิบสอง เพชรนะครับสิทธิพิเศษนะก็จะได้แอนิเมชันนะครับโปรไฟล์ Prime แล้วก็สัญลักษณ์ Prime เลเวลหกนะครับประมาณนี้นะฮะมาดูที่การแต่งตัวของผู้ชายกันเลยนะครับชุดเซตมีทั้งหมดห้าชุดนะฮะของผู้ชายใส่ได้สี่ชุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงผมของผู้ชายนะก็จะมีหัวขาวนะครับผมหัวแมลงสาบสีทองนะครับหมวกฟางนะทุกคนเนาะหัวบูย่านะครับผมอันนี้หมวกนักแข่งที่แบบว่าตีเบสบอลนะทุกคนอันนี้หมวกไฟคือตอนนี้เนี่ยผมพูดไปมั่วแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นหมวกแก๊ปนะครับสีน้ำเงินเนอะหมวกแก๊ปสีทองอันนี้หัวมัดจุกครับผมหมวกเคหมวกยวนหมวกทหารครับหมวกเอลหน้ากากของผู้ชายนะก็จะมีผ้าปิดปากลาวานะครับผมหน้ากากลิงนะเพื่อนๆแล้วก็หน้ากากดำนะฮะเคาแซนต้าหน้ากากขาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตนะครับของการเดียนผู้ทำลายเนี่ยอันนี้ก็จะมีชุดเซตเหมือนกันว่ะทุกคนชุดเซตถือว่าโอเคเลยนะอันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมนะครับแบบสไตล์อาหรับหัวกวางเรนเดียร์ครับผมหัวอัศวินรัตติกาลสำหรับหน้ากากก็มีประมาณนี้นะฮะมาต่อที่ท่าทางของหน้าตาเลยนะก็จะมีตาของบูย่านะครับแล้วก็ตาสีม่วงเนาะก็ท่าทางตานะครับสีแดงแบบนี้แต่ผมว่าตาบูย่าสวยสามารถปรับสีได้นะทุกคนนะแล้วแต่เราจะแบบเลือกใช้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดของผู้ชายนะก็จะมีชุดนักแข่งนะครับผมชุดการ์เด้นเนาะชุดหายนะสีเขียวสีขาวดิไม่ใช่สีเขียวทุกคนอันนี้เสื้อคอเต่านะครับของวาสนาเนาะเสื้อบูย่านะครับอันนี้เป็นก้ามฟ้าเสื้อชาโดว์เคออสเลื่อนไปอีกทุกคนอันนี้เป็นก้ามของมนุษย์ป่าใช่ไหมเสื้อนักแข่งอันนี้เสื้อแดง Street Advance เสื้อนักแจ็คเก็ตเสื้อแจ็คเก็ตดอกไม้ไฟนะครับผมเสื้อ battle suit นะครับของผู้ชายเสื้อนักโทษนะครับผมแล้วก็เสื้อนักโทษสีส้มนะทุกคนเสื้อก็ถือว่าโอเคเลยนะแต่อาจจะแบบเสื้อไม่แรงเท่าไหร่นะทุกคนนะมีเสื้อเอ็ดนะครับเสื้อสปอนเซอร์เสื้อนักบอลนะเบอร์สิบของบาวันก็มีมีเสื้อกระต่ายด้วยนะผมลืมเปิดให้ดูอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเอซุสนะครับสีขาวดำหมดแล้วครับผมสำหรับเสื้อผู้ชายมาต่อที่กางเกงของผู้ชายกันบ้างนะครับก็จะมีกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับที่คนนิยมแบบชอบใส่เลยสำหรับกางเกงปีกนกนี้นะแล้วก็นักสู้แดงมังกรนะครับกางเกงลายช้างครับผมกางเกงปีกนกสีฟ้าขาสั้นครับกางเกงยากุซ่ากางเกงนักเก็ตนะครับกางเกงแมงป่องดำนะฮะกางเกงบูย่าเดย์อันนี้กางเกงอะไรอะเดมอนเบนอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะมีกางเกงของวาสนาด้วยนะครับผมเครื่องแบบอังกฤษนะแล้วก็กางเกงเบสบอลชายนะครับหมดแล้วครับผมสำหรับกางเกงกางเกงหลักๆถือว่าโอเคเลยนะครับมีเยอะให้เลือกใส่ได้แต่กางเกงที่สวยๆก็คือกางเกงปีกนกสีน้ำเงินนะครับไม่ใช่น้ำเงินดิกางเกงสีฟ้านะครับประมาณนี้มาต่อที่รองเท้ากันเลยนะครับก็จะมีรองเท้าแตะสีฟ้านะครับแล้วก็รองเท้าตีนเปล่า รองเท้าคาราเต้นะครับผมเลื่อนลงไปอีกมีอะไรกันบ้างนะทุกคนนะมีรองเท้าแตะสีขาวแล้วก็รองเท้าแตะสีแดงนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าใบนะฮะชุดเซตที่ยังไม่ได้เปิดประมาณนี้นะเพื่อนๆนะไม่มีอะไรสำคัญมากนะครับสำหรับฝั่งชุดเซตเนาะมาต่อที่ชุดผู้หญิงกันเลยนะครับชุดเซตก็ใส่ได้ประมาณสามชุดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทรงผมผู้หญิงนะของผู้หญิงตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะทุกคนนะหมดเลยครับทรงผมที่ผมเลือกใส่เนี่ยก็จะเป็นทรงผมไฮไลท์นะเพราะว่ามันเป็นทรงผมที่สวยที่สุดนะทุกคนอ่ะก็จะมีชุดเซตของชุดตัวนี้ด้วยชื่ออะไรนะเนซึโกะนะครับเนซึโกะอ่าของ Demon Slayer นะทุกคนเนาะท่าทางหน้าตาก็เหมือนผู้ชายครับไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลาย paint หน้านะครับหรือว่าท่าทางหน้าตาผมพูดสับไปสับมาต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชุดของผู้หญิงนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนใหญ่ที่ผมใส่ก็จะเป็นชุดแบบไฮไลท์ทุกคนแต่งตัวผู้หญิงผมก็แต่งแบบแนวไฮไลท์แนวนักแข่งไม่ค่อยเก่งนะฮะเราเล่นแต่สายผู้ชายนะก็ไม่แตกต่างกับผู้ชายเยอะผมอันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะมีกางเกงปีกนกสีฟ้ากางเกงลายช้างนะครับกางเกงยากุซ่าของผู้หญิงนะฮะหมดแล้วหรือยัง red light อะไรมีไหมอ่ะมี red light ขายาวนะครับหนึ่งอันนะประมาณนี้นะครับส่วนรองเท้าไม่มีที่สวยเลยนะทุกคนนะผมลองเลื่อนดูเลยนะครับก็จะมีแค่รองเท้าแบบผ้าใบนะครับสีดำสีเทาสีทองอะไรแบบนี้นะฮะมาต่อที่คอลเลกชันกันเลยนะครับกระเป๋านะครับแปดสิบสาม skin นะกระเป๋าก็เลือกใส่ได้เลยกระเป๋าก็มีกระเป๋ามังกรนะครับกระเป๋ากระต่ายกระเป๋าทรชนคนปล้นโลกอันนี้ skin กล่องศพครับผมหกสิบเจ็ด skin ครับผมเลื่อนไป ร่มชูชีพนะครับเจ็ดสิบเจ็ด skin ครับผมโอเคหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็น Sky Wing ครับเป็น Sky Wing ที่แบบว่าแถมฟรีนะทุกคนนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็ไม่ใส่ครับผม skyboard นะครับแปดสิบเอ็ด skin นะผมใช้เป็น skyboard ของเจ้าตัวดาบนะครับสวยเหมือนกันเลื่อนไปอีกครับผมหมดแล้วท่าทางนะครับผมประมาณนี้เลยทุกคนสี่สิบเอ็ดท่าทางครับผมไม่มีท่าทางปืนเจ็ดนะอันนี้ก็จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับของบูย่านะนี่แล้วก็จะมีท่าแปลงร่างนะครับเป็นหมาป่าเดียวดายเออโคตรเท่หมาป่าเดียวดายก็มาแล้วก็มี skin skill นะครับเป็นของสกายเลอร์เจ็ดปีนะครับผมท่าพิเศษไม่มีนะอันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ banner ต่างๆนะฮะพาหนะนะครับรถสปอร์ตสิบ skin ครับมอเตอร์ไซค์นะครับสิบสาม skin นะฮะรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับสาม skin นะฮะรถจิ๊ปแปด skin นะครับรถกระบะหก skin ครับบิ๊กฟุตสิบเอ็ด skin นะฮะสามล้อสาม skin ครับอื่นๆกันบ้างพวกบัตรเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องโทเค็นที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับผมมาต่อที่ตัวละครกันเลยนะครับมาดูที่ว่าตัวละครนี้ครบหรือเปล่านะทุกคนนะก็ที่ดูเหมือนจะขาดแค่เจ้าตัวออสการ์นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยครบเกือบทุกตัวถ้าเราเอาโกสี่หมื่นก็ไปซื้อได้เลยนะครับออสการ์สัตว์เลี้ยงนะครับอ่ามีบูลงห้องซ้อมว่ะมีเต่าเล่นไฮไลท์นะฮะมีเดกิเล่นสี่สี่คิงคองเล่นสี่สี่ล็อกคูณเล่นแรงใหญ่นกแรงใหญ่โอ้โหสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้แบบใช้เล่นอ่ะคือครบเลยนะทุกคนนะก็จะมีแค่เจ้าตัวโปลิงไม่มีนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ rare เกินทุกคน rare จัดอ่ะสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาต่อที่ไฮไลท์ของเราเลยนะครับก็คือคลังอาวุธปืนนั่นเองนะฮะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับสิบสาม skin นะฮะ skin ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น skin level เจ็ดตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวลสี่นะครับบวก damage สองบวกอัตราการยิงหนึ่งลดแค่ความเร็ว reload ลงหนึ่งนะฮะ เอ เค นะครับมีทั้งหมดแปด skin นะครับ เอ เค skin ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น เอ เค เลเวลเจ็ดตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวลสี่นะครับบวก damage หนึ่งบวกอัตราการยิงสองลดแค่ความเร็วเคลื่อนที่ลงหนึ่งนะฮะ สกานะครับมีทั้งหมด สิบ สิบเอ็ด skin นะครับอุ้ยสกามีสกาไททันด้วยนะทุกคนนะเห็นไหมบวก damage หนึ่งบวกอัตราการยิงสองลดแค่ magazine นะฮะแต่สกาเมกาโลดอนก็คือโหดที่สุดนะครับก็ตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวลสี่นะบวก damage หนึ่งบวกอัตราการยิงสองลดแค่ความเร็ว reload ลงหนึ่งนะครับเมกาโลดอนนะคือมันยิงง่ายนะครับผมทุกคนเท่าที่ผมลองจับสองกระบอกนะกอซ่านะครับสาม skin นะครับฟาร์มาร์ห้า skin นะครับ เอ็ก เอ็ม แปด หก skin นะครับมี เอ็ก แปด ล่างสองด้วยนะนี่นะครับที่บวกอัตราการยิงสองแล้วก็ลด magazine ลงหนึ่งนะฮะแต่ skin หลักที่ใช้อยู่ก็จะเป็น เอ็ก เอ็ม แปด เลเวลเจ็ดตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวลห้านะครับบวก damage สองบวกอัตราการยิงหนึ่งลดแค่ความเร็ว reload ลงหนึ่งนะฮะ เอ เอ็น เก้าสี่นะครับห้า skin นะครับตอนนี้ใช้เป็น skin ของ Evo สีเขียวนะครับบวกระยะสองบวกจะก่อนหนึ่งลดแค่ความเร็ว reload ลงหนึ่งนะฮะพาร์ทมาสาม skin ครับผมปืนอาร์คสี่ skin นะครับเป็นปืนอาร์คบวก damage หนึ่งบวกระยะสองลด magazine ลงหนึ่งนะครับพาราฟาวสาม skin นะครับคิงฟิตสาม skin เอ็ม สิบสี่ นะครับแปด skin นะครับ เอส เค เอส สี่ skin นะครับเป็น เอส เค เอส บวก damage สองบวกแม่นยำหนึ่งแล้วก็ลดแค่ magazine นะเป็น skin ที่ดีมากนะถ้าใครเล่นเป็นเจ้าตัวแบบใครลงใครร้อนนะครับบวก skin นี้เข้าไปคือยิงนัดละร้อยเลยนะทุกคนนะเหมือน sniper เคลื่อนที่นะครับ เอส วี ดี นะครับสี่ skin นะครับ Woodpecker ห้า skin ครับ เอ ซี แปดสิบ สี่ skin ครับผม เอ็ม สองสี่เก้า นะครับสี่ skin นะครับบวกอัตราการยิงสองลดแค่ความเร็วลดลงหนึ่งนะครับเป็น skin ที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็ เอ็ม หกสิบ นะครับหก skin นะ skin หลักที่ใช้อยู่ก็เป็นของ Evo นะทุกคนนะแต่มันมีร่างสองนะครับเราสามารถเอามาปรับใส่กันได้ ยู เอ็ม พี นะครับผมสิบเอ็ด skin นะครับ skin ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น skin ซากุระนะครับบวก damage หนึ่งบวกอัตราการยิงสองลดแค่ความเร็วแม่นยำลงหนึ่งนะฮะ เอ็ม พี ห้า นะครับเจ็ด skin นะ วี เอส นะครับสาม skin เอ็ม พี ศูนย์ เก้า skin นะครับ เอ็ม พี ศูนย์ ก็เป็น เอ็ม พี ศูนย์ คอปบ้าเลเวลเจ็ดตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวลสามนะครับบวก damage หนึ่งบวกอัตราการยิงหนึ่งลดแค่ความเร็วโหลดลงหนึ่งนะครับ พี เก้าศูนย์ สี่ skin นะครับอันนี้ปืนอะไรอ่ะ ซี จี สิบห้า นะครับหนึ่ง skin นะคอมสามสี่ skin ครับผมแม็กสิบสอง skin ครับลูกซองยาวนะครับหก skin นะเป็นซองยาวไฟนะทุกคนในตำนานเลยอ่ะสเปซนะครับหก skin นะครับผมซองควงนะครับสาม skin นะเป็นซองควงแรปเปอร์นะครับบวกอัตราการยิงสองบวกความเร็วโหลดหนึ่งลดแค่แม่นยำลงหนึ่งเนี่ยมีซองที่แท็งด้วยนะปืนในตำนานมาเยอะเลยทุกคนแม็กเซเว่นสี่ skin ครับผมชาร์จบัตเตอร์สาม skin ครับสไนเปอร์ เอ ดับเบิลยู เอ็ม สองนะครับคาเก้าแปดสาม เอ็ม แปดสอง บี หรือว่าบาเลตหนึ่ง skin นะครับ เอ็ม สองสี่ หนึ่ง skin สไนเปอร์ฮิลนะครับผมหนึ่ง skin นะครับ วี เอส เค เก้าสี่ หนึ่ง skin ดีเซอร์สาม skin ครับผมก๊อกสิบแปด สาม skin ปืนซองพกสอง skin นะครับ เอ็ม ห้าร้อยสี่ skin ครับปืนลูกโม่หนึ่ง skin นะ ยู เอส พี คู่นะครับหนึ่ง skin มินิยูซี่สาม skin ปืนฮิลหนึ่ง skin นะครับกระทะมีทั้งหมดสิบหก skin เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นมีดพานะครับผมสิบสาม skin เลยว่ะไม้เบสบอลนะครับยี่สิบ skin นะครับโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคาตานะนะครับสี่ skin นะมีคาตานะไฟด้วยในตำนานเคียวห้า skin ครับเป็นเคียวบูย่าเดย์นะอันนี้ก็จะเป็นมีดบินนะครับสี่ skin มันก็จะเป็นหมัดบูย่านะครับผม rare เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นระเบิดนะครับสามสิบแปด skin ไอวอลนะครับผมสามสิบสาม skin นะฮะตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะทุกคนนะปืนอัพเยอะนะครับผมแล้วก็มีหมัดมูย่าเดย์นะของที่ rare นะทุกคนเนาะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับหนึ่ง skin นะครับแกนลิงนะครับหนึ่ง skin ครับหมดแล้วมาดูที่โปรไฟล์ทั้งหมดหรือว่า skin ทั้งหมดในตัวนี้ที่มีนะครับสามร้อย อยยี่สิบห้า skin นะครับรวม skin ปืนอะไรต่างๆทั้งหมดเลยนะสำหรับตัวแรกก็มีประมาณนี้นะครับผมคะแนนเต็มสิบก็ให้ไปที่สิบเลยนะครับเพราะว่าได้ Prime level หกด้วยนะครับแล้วก็ปืนอัพค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันเลยนะครับว่าของจะแตกต่างกันมากแค่ไหนหรือว่าจะเหมือนกันเลยหรือว่าจะมีอะไรที่โดดเด่นกว่ากันหรือเปล่านะครับผมไปดูครับผมมาต่อที่ ไอ ดี ที่สองเลยนะครับราคาเท่ากันเหมือนกันนะครับเริ่มจากโปรไฟล์กันเลยนะครับผม rank ใหญ่นะครับอยู่ที่ Diamond สามนะครับผมแล้วก็ rank ที่สี่นะครับ Diamond หนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นเลเวล Prime นะครับอยู่ที่เลเวลหกเหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะเติมน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับเติมไปทั้งหมด หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เพชรนะครับผมก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับแอนิเมชันโปรไฟล์ Prime นะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ Prime level หกนะครับประมาณนี้เลยมาดูที่การแต่งตัวของผู้ชายนะครับโอ้โหชุดเซตเก้า skin นะผู้ชายใส่ได้ไปเจ็ด skin เลยนะทุกคนนะมีชุดของอะไรเนี่ยนีออนหรอนี่ทุกคนชุดสวยมากนะครับผมก็จะมีชุดก๊อตจิฉลามด้วยวิโอเคเลยนะชุดเซตนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทรงผมนะครับของผู้ชายนะครับก็จะมีหมวกดำนะฮะหูกระต่ายหูยาวนะครับหมวกแดงหมวกยวนนะครับหัวก๊อตจินะครับผมอันนี้ทรงผมแพนด้าหรอทุกคนหัวมงกุฎเฉยๆนะครับผมแต่หมวกดำสวยสุดอะทุกคนก็จะมีหัวของวินเตอร์แลนด์นะครับของ สองพันยี่สิบสามเนี้ยอ่ะมีหัวแบ็กก็อตนะครับผมชุดแบ็กก็อตคือครบเซตเลยนะอันนี้เป็นชุดทูเลนหรือเปล่าวะจริงด้วยชุดทูเลน บางคนถามว่าทำไมผมพูดว่าชุดทูเลนนะเพราะว่ามันเหมือนตัวละครทูเลนในเกม อาร์ วี อะทุกคนอันนี้ทรงผมแสกกลางนิดนึงครับผมอ่าแล้วก็มีกระต่ายหูยาวสีชมพูด้วยทุกคนเฮ้ยเวลาสะบัดไปมันเคลื่อนที่ด้วยทุกคนโคตรเจ๋งอะอันนี้ทรงผมอะไรวะเนี่ยเดินไปอีกครับผมทรงผมก็รู้สึกว่าจะโอเคเลยนะทุกคนนะก็มีเยอะอยู่นะครับหัวเขียวนะครับหมวกแก๊ปสีน้ำเงินนะครับหมวกแก๊ปสีส้มนะฮะหมวกเคหมวกยวนหมวกทหารนะครับแต่หลักๆสวยๆก็คือหมวกดำนั่นแหละทุกคนเอาไว้แต่งตัวสไตล์นักแข่งได้นะครับตัวนี้นะหน้ากากนะครับก็จะมีหน้ากากขาวนะครับหน้ากากบูล็อกนะครับผมแล้วก็หน้ากากดำของแบ็กก็อตเนาะมีหัวยุงด้วยทุกคนอันนี้หัวกระต่ายหัวอิโนสุเกะนะครับอุ้ยชุดแรๆเริ่มมาแล้วว่ะทุกคนเริ่มขึ้นเริ่มให้ดูนะเนี่ยอ่าหัวเดอะฮักนะครับผมหัวถุงมือมีหัวเกียนด้วยทุกคนเนี่ยแต่งตัวเกรียนๆไปเลยยิ้มแก้มปีท่าทางหน้าตานะครับก็จะมีตาสายฟ้านะครับแล้วก็ตาสีแดงนะของสกอร์เปียนนะครับแต่ตาสายฟ้าก็สวยทุกคนมันมีตาเรืองแสงสอง skin นะครับเลือกใส่ได้นะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับมีบูล็อกนะครับผมสีน้ำเงินสีขาวนะครับผมเสื้อแบ็กก็อตนะครับผมกล้ามของอิโนสุเกะอันนี้กล้ามรอยสักนะครับของซัมเมอร์เสื้อออร์แกนิกนะครับเสื้อหายนะสีขาวนะครับเสื้อบอลนะครับผมเสื้อเอดนะครับผมเสื้อ Level Up นะครับผมเสื้อวินเทอร์แลนด์สองพันยี่สิบสามนะฮะเลื่อนไปอีกก่อนอ่ะมีเสื้อของพี่เนมด้วยอันนี้เป็นเสื้อสกอร์เปียนหนุ่มโคตรซิ่งมีอะไรอีกไหมทุกคนอันนี้เป็นเสื้อนอนนะครับของผู้ชายเสื้อลายมังกรก็มีว่ะเสื้อแต่งงานครับผมเสื้อนักแข่งรอยสักแบบสมิงกล้ามกระต่ายนะครับผมเสื้อ battle suit ผู้ชายเสื้อเอซูสีน้ำเงินครับผมอุ้ยเสื้อแบบมาเยอะเลยนะทุกคนนะตัวนี้นะครับผมเสื้อบอลเบอร์สิบนะครับสีเหลืองเบอร์เจ็ดสีน้ำเงินเสื้อช่างประปาครับเอซูสีดำมาต่อที่กางเกงกันเลยนะครับโอ้โหเปิดกางเกงมาเยอะมากเลยทุกคนกางเกงนักเก็ตนะครับกางเกงลายสกอตกางเกงลายช้างกางเกงไฟ กางเกงปีกนกนะครับขาสั้นแล้วก็กางเกงขาวนะครับผมอันนี้กางเกงเดดปาร์ตี้นะทุกคนเนาะกางเกงนักบุญก็มีว่ะอันนี้เป็นกางเกงของวาสนานะครับกางเกงเบสบอลชายกางเกงแมงป่องดำเลดไลท์ขาสั้นเลดไลท์ขายาวกางเกงบูล็อกนะครับวินเทอร์แลนด์กางเกงอิโนสุเกะก็มี oh my god เยอะเกินพี่ชายเลื่อนไปอีกผมนึกว่าปีกนกสีแดงไม่ใช่นี่ว่ะกางเกงวอร์มไลท์นะครับผมกางเกงนักเก็ตสีชมพูครับผมกางเกงนักบอลต่างๆนะทุกคนนะหมดแล้วครับผมกางเกงมาต่อที่รองเท้ากันเลยนะครับก็จะมีรองเท้าตีนเปล่านะครับรองเท้าหมีแพนด้าสีขาวตีนหมีสีแดงนะครับรองเท้าเทควันโดรองเท้าแตะนะครับผมเลื่อนไปอีกมีอะไรอีกอะทุกคนคือต้องบอกเลยว่าเสื้อสไตล์นี้เนี่ยมันเป็นสไตล์ของบราซิลนะครับหรือว่าอินโดแต่งกันนะทุกคนนะก็จะได้ทรงที่แบบว่าดุดันเล่นไฮไลท์ได้นะรองเท้าอันล็อกนะครับสีแดงหมดแล้วครับผมรองเท้าก็อยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะมีเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตที่ยังไม่ได้เปิดนะครับสิบสี่กล่องนะครับโอ้โหชุดเซตถาวรทั้งหมดเลยว่ะมาต่อที่ตัวละครผู้หญิงนะครับชุดเซตก็ใส่ได้ทั้งหมดแปดชุดเลยนะทุกคนนะคือตัวผู้หญิงอ่ะไม่เยอะนะทุกคนนะถ้าผมแนะนำได้นะก็คือเน้นเป็นใส่พวกก๊อตจีแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเน้นหญิงเลยทุกคนเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับอารมณ์เหมือนผู้ชายครับไม่แตกต่างกันเยอะครับผมเลื่อนให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนี่ก็จะเป็นท่าทางหน้าตาครับผมคือตัวเน้นหญิงผมแบบแทบหาไม่ได้เลยทุกคนหายากมากจริงๆตัว Free Fire เน้นหญิงอ่ะนี่ก็จะเป็นชุดต่างๆนะครับผมเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกอ่ามีชุดหลักๆอยู่นะโอเคอยู่นะไม่น่าเกลียดเกินไปครับผมแต่ก็ใส่เป็นชุดรวมดีกว่ากับก๊อตจีนะน่าจะโอเคสุดนะกางเกงลายสกอตนะครับกางเกงลายช้างกางเกงเลนไลท์ขาสั้นขายาวนะครับผมคือมันจะใส่เข้ากับตีนหมีพอดีเลยที่เจ้าตัวนี้มีนะอ่ากางเกงก็มีประมาณนี้ครับผมส่วนรองเท้าเห็นไหมก็จะมีตีนหมีสีขาวนะครับตีนหมีสีแดงมีอะไรอีกอ่ะเอ้ยอย่าบอกนะว่าหมดแล้วพี่ชายกลับมาก่อนหมดแล้วครับผมสำหรับตัวผู้หญิงก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆมาต่อที่คอลเลกชันกันเลยนะครับกระเป๋านะครับแปดสิบเจ็ด skin เนื้อกระเป๋าลิตเติ้ลไนโนด้วยว่ะกระเป๋ามังกรเล็กกระเป๋ามังกรสีชมพูก็มีหมดแล้วครับผมกระเป๋า skin กล่องศพนะครับแปดสิบ skin นะฮะโอเคเลื่อนไปมีกล่องศพกระต่ายด้วยสวยนะร่มชูชีพนะครับห้าสิบแปด skin นะฮะร่มชูชีพมันลือตะยูอีกแล้วอันนี้ก็จะเป็นสกายวิงทั้งหมดนะครับสาม skin นะก็จะมีสกายวิงที่เทพที่สุดก็คือเพกาซัสนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสกายบอร์ดนะครับเก้าสิบสอง skin นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะมาต่อที่ท่าทางกันเลยนะครับสี่สิบแปด skin นะฮะมีของวินเทอร์แลนด์บูล็อกนะครับผมอันนี้ท่าทางของพามใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเลื่อนที่ดูนะครับมีท่าวิดพื้นด้วยท่าต่อยมวยก็มาอันนี้ก็จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับสามท่าทางนะอันนี้ก็จะเป็นท่าแปลงร่างนะครับของวินเทอร์แลนด์นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับนี่มีท่าแปลงร่างแล้วแสดงว่ามีท่าแบบพันยงพันยาแน่นอนนะครับ skin skill นะครับก็จะเป็นของนารูโตะนะครับ skin ลิงเนาะแล้วก็สกายเลอร์เจ็ดปีครับมาแล้วไฮไลท์ของเรานะครับท่าพันยาวินเทอร์แลนด์แล้วก็ท่ากระโดดนะครับแล้วก็ท่ากระโดดห่วงยางนี่อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ทั้งหมดนะมีโปรไฟล์ของแบ็กก็อดด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเนาะการต่อสู้ก็เป็นของนารูโตะครับผมพาหนะนะครับรถสปอร์ตสิบเอ็ด skin ครับผมมอเตอร์ไซค์นะครับยี่สิบหก skin นะครับรถสะเทินน้ำสะเทินบกหก skin ครับผมรถจี๊ปสิบ skin รถกระบะเจ็ด skin ครับผมรถบิ๊กฟุตสิบสี่ skin นะฮะรถสามล้อห้า skin ครับผมอื่นๆกันบ้างครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อโผล่มาหนึ่งใบนี่ไง เปลี่ยนชื่อได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นชุดเซตเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับที่บวกเลเวลไม่มีว่ะ มีแต่บวกโก มาต่อที่ตัวละครกันเลยครับผม ตัวละครตัวนี้เหมือนจะครบหรือเปล่า เหมือนจะขาดแค่ออสการ์กับไลล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวค่อยไปปั้นเอา อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเฮ้ย สัตว์เลี้ยงเปิดมาแบบนี้จะบอกนะว่าครบครบ ขาดแค่โปลิง เพราะว่าโปลิงมัน rare มาก บางคนคือแบบซื้อไม่ทันนะ oh my god ครบเลยนะทุกคนนะ มาต่อที่ skin ปืนครับผม เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ มีทั้งหมด สิบ skin นะฮะ เอ เค นะครับผม เก้า skin เป็น เอ เค มังกรขาวนะครับ บวก damage สอง บวกอัตราการยิง หนึ่ง ลด magazine ลง หนึ่งนะฮะ สกานะครับ มี สิบ skin นะ สกาที่ใช้อยู่ก็จะเป็นสกาชมพูนะครับ บวก damage หนึ่ง บวกอัตราการยิง สอง แล้วก็ลดแค่ระยะลง หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นสกาอะไรอ่ะเหมือนผมเคยใช้เลยอะกอซ่าสี่ skin นะครับ ฟาร์มาสิบสอง skin นะครับ เยอะมาก เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ แปด skin นะครับ บี เอฟ แปด ล้านสองเลยนะทุกคนนะ เอ็ก เอ็ม แปด skin ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น เอ็ก เอ็ม แปด เลเวล เจ็ด ตอนนี้อัพอยู่ที่เลเวล สี่ นะครับ บวก damage สอง บวกอัตราการยิง หนึ่ง ลดแค่ความเร็วลดลง หนึ่ง นะฮะ เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผม ห้า skin นะครับผม พาร์ทมาสี่ skin นะครับ ปืน อาร์ เก้า skin นะครับเพื่อนๆ พาราฟาวเจ็ด skin นะครับผม คิงฟิสแปด skin ครับผม จี สามหก สอง skin ครับผม เอ็ม สิบสี่ หก skin เอส เค เอส หก skin ครับผม เอส วี ดี ห้า skin ครับผม Woodpecker แปด skin ครับผม เอ ซี แปดศูนย์ สอง skin แล้วก็ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ สาม skin นะครับ เอ็ม หกศูนย์ หก skin ว่ะทุกคน แล้วก็ปืนขอนะครับ สอง skin นะครับผม ยู เอ็ม พี นะครับผม สอง ไม่ใช่ สองเลย สิบสอง skin นะครับเพื่อนๆ เกือบพูดผิดแล้วเว้ย เอ็ม พี ห้า เจ็ด skin นะครับผม วี เอส นะครับ สาม skin นะครับ เป็น วี เอส บวก damage สอง ลดระยะลง หนึ่ง นะฮะ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ แปด skin นะครับ บวก damage สอง นะครับ พี เก้าสิบ แปด skin นะครับ บวก damage สอง บวกระยะ หนึ่ง นะทุกคนนะ ทอมสันนะครับ หก skin นะครับผม เวกเตอร์ สี่ skin นะครับผม แม็กสิบ เจ็ด skin ไบซอนนะครับผม หนึ่ง skin นะครับผม ปืนลูกซองยาวนะครับ สิบ skin นะครับ เป็นซองยาวเลเวล เจ็ด ตอนนี้ครับอยู่ที่เลเวล หก นะครับ บวก damage หนึ่ง บวกอัตราการยิง สอง แล้วก็ลดความเร็ว reload ลง หนึ่ง นะครับผม สแปมนะครับ หก skin นะครับผม ซองควง สอง skin ครับ เป็นซองควงแรปเปอร์นักแข่งชอบใช้นะ บวกอัตราการยิง สอง นะครับ ลดแม่นยำลง หนึ่ง แล้วก็ลดความเร็ว reload ลง หนึ่ง นะฮะ แม็กเซเว่น ห้า skin ครับผม ชาร์จบัตเตอร์ สี่ skin โทก้อนนะครับ สี่ skin นะครับ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ หนึ่ง skin นะครับผม สไนเปอร์ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม เก้า skin นะ คาเก้าแปด สาม skin นะครับ บาเลตหก skin เป็นบาเลตเหลืองด้วยนะทุกคนนะ เอ็ม สองสี่ นะครับผม หนึ่ง skin นะครับ สไนเปอร์ฮิลหนึ่ง skin วี เอส เค เก้าสี่ สอง skin นะครับ ยู เอส พี สอง skin Desert สี่ skin นะครับ ก๊อกสิบแปด สาม skin นะครับผม ปืนซองพกสาม skin นะครับ เอ็ม ห้าร้อยหก skin นะครับผม ปืนลูกโม่สอง skin นะครับ ยู เอส พี คู่สอง skin นะครับ Mini Uzi สาม skin นะครับผม กระทะยี่สิบสาม skin นะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน มีดพระยี่สิบสาม skin อุ้ย มีดพระกับกระทะเท่ากันเลยว่ะ ไม้เบสบอลยี่สิบสอง skin ครับผมนี่อะหมดแล้วคาตานะหก skin นะครับ มีคาตานะซองสามอันเลยนะ เคียวสิบสี่ skin ครับผมป้าเคียวเยอะจังวะ เลื่อนไปครับ มีดบินเก้า skin ครับผมเนี่ยหมัดนะครับ เป็นหมัดของบูมาสเตอร์นะครับ มีหนึ่ง skin นะสำหรับหมัดนะครับ ระเบิดนะครับผม หกสิบสอง skin นะครับ เยอะมากๆเลยทุกคน skin ถือว่าโอเคนะ แล้วก็เลเวลถือว่าเยอะมากนะครับตัวนี้นะ ในราคานี้ถือว่าใครได้ไปคือแบบคุ้มอยู่แล้วอะเอาจริงๆ ไม่มีไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ามันได้ท่าพันยาด้วยทุกคน ดูดิ ดูดิ ice wall เลยครับเนี่ย อันนี้ เอ็ม เจ็ดเก้า หนึ่ง skin ครับผม ปืนแก๊สนะครับหนึ่ง skin มาดูโปรไฟล์รวมกันครับ ตัวนี้ skin เยอะกว่าตัวแรกเลยนะทุกคนนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า skin เลยนะครับ โอ้โห เยอะมากทุกคนเอาดี ถ้าใครชอบแบบว่าตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกปืนอัพนะครับ แล้วก็จะมีชุดใส่เยอะนะ แต่พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นชุดสไตล์นักแข่งสไตล์ต่างประเทศประมาณนี้นะครับแต่ก็แต่งตัวได้เท่เหมือนกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดรายการของผมด้วยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะทุกคนนะ เรากลับมาทำคลิปผมก็อาจจะพูดไม่คล่องเท่าไหร่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะมาทำอะไรให้ดูก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย